ก็ยังไคอยู่มันลมเนาะ มันมีลมอยู่เด้ ถ้าว่าแดดบ่มีลมนี่โอ้ยอันตรายได้ร้อนแรงอะผสมได้คือจั่งใดอันนี้ก่อบ่อืมสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็เดินทางมาที่บ้านน้องเตน้องไดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะว่าทางเพิ่นเห็นห้องน้ำห้องในพ่อแม่พี่น้องเนาะบุอ่าสาวบุญเพิ่นเนาะอ้าวแล้วล่ะบ่
เออเอาแล้วแล้วสนวนนะสวัสด
<laughs> เดี๋ยวนะ โดยีมานำกันมานี่กันเนาะ
โดยกำลังว่าสิเฮ็ดตัดคลิปเจาะแล้วแล้วก็เลยให้ทางสาวนวลเพิ่นเข้าไปบัด
โดย เอา โดยโดยอ่ะไปหาน้องก่อนซะ
แดดบัดมื้อแดด ให้มันแดดให้ทางมั่งบัดคนผัดสิเป็นวิน <laughs> แดดเนาะ
โอ้แม่นแม่นแม่นร้อนเนาะ
เฮ็ดใดก็บ่ดีมนุษย์เรา
อ่าอ่าแม่นมื้อนี้ก็แดดร้อนแรงแม่น
บ่เป็นหยังแดดก็ดีคือกันทางสิได้สะดวกสบายขึ้น
แม่นแม่น
โดยโดย
อ้าจั่งใดเด้ทางน้องเพิ่นคือนั่งขมอกผู้เดียวแท้นี่
สบายดี
โอ้น้องๆไปไสเบิดเด้
น้องตุ๊กน้องติ๊กเข้าโรงเรียน
เข้าโรงเรียน
โดย
อืม
น้องมิกก็อยู่นำพ่อเพิ่น
อ้าวอยู่นำพ่ออืมเป็นหยังล่ะนี่หำบ่
บ่ ขี้ดิน
อืมขี้ดินขี้ฝุ่น
โดย มันเปียกเลยมัน
อื
มันชุ่มเดะ
ม
ชุ่มแล้วมันบ่ออก
เฮ็ดฮอดไสแล้วห้องน้ำน่ะ
มื้อนี้ช่างเพิ่นก็มาสาย เพราะว่าเพิ่นคาเวียกอยู่บ้าน เพราะว่าเพิ่นคือแบบเป็น เป็นจั่งเกาะ <laughs> เพิ่นไปเบิ่งเวียกหั้นนะ
โอ
เบิ่งเวียกอยู่หม้องหนึ่งอีก
้
เพิ่นมาหาเพิ่นหั้นนะ เพิ่นเป็นกองหลอนประมาณนี้แหละ
อืม โอ้มาเฮ็ดห้องน้ำให้เจ้านี้
โดย
อืม
ลุงตัวเองนี่แหละ
ตอนนี้เพิ่นยังบ่มา
ยัง
โอ
เพิ่นมีก็ให้ลูก้น้องเพิ่นมาก่อน ให้ลูกน้องผสมปูนก่อนกับอ้ายไล
ฮ้าย ก็ดีแล้วมีลูกน้องอยู่ <laughs> หัวหน้าก็นั่งท่าอยู่พู้นแหล้วเว้าเนาะก็บ่มาได้มีลูกน้องเฮ็ดช่วยอยู่
มีก็เพิ่นท่าก่อท่าอันนั้นซื่อซื่อ
อืมก่อแล้วก็มุงหลังคาก็ถือว่าแล้วเนาะ
โดย
แล้วก็ตั้งหัวส้วม
โดย
มีหยังเอ่ยว่าสิถามอยู่แขวเจ้ารัดบ่
แม่น
หือรัดแท้ๆนี่
โดย
เอ้าเท่าไหร่ล่ะ
มีสองแสน
โอ้แบบรัดธรรมชาติแบบงามซื่อๆ
โดย ว่าแบบอยากให้แข้วมันลงซื่อซื่อนะ
อืม มันสิได้อีกบ่ล่ะ
ก็เคยดัดเทื่อหนึ่งมันก็ลง ลงหลายเติบ
อืมเรียกว่าโชว์ดิ้นงามๆซื่อๆโอ
บ่ ดัดเลย โซแล้วมัน้เจ็บ มันแบบ แบบเวลาเราใช้แล้วมันแทงอันนี้เราเดะ
อื
มันแทงอันนี้เรา
ม
มือเราดัดทำอิฐเราก็ปวดซื่อซื่อมันดึงเดะ มันดึง มันเค็ง
อ่าหมอคลินิกบ่
โดย
อืมสองแสนก็บ่แพงปานใดซั้นเนาะล่ะ
โดยแต่กี้ไปเคยไปถามเพิ่นนะ เพิ่นว่าหกแสนเพิ่นว่า
อืม สองแสนก็ถือเป็นเงินบาทก็สามสี่ร้อยเนาะ สามร้อยปลาย
สามร้อย อันนี้ก็ร้อยหนึ่งก็หก
แม่น
หกสิบสองพัน
ๆ บ่
โดย
ก็แบบเจ็บแข้วก็เลยไปรัด
แม่น แล้วแบบ แล้วแบบมัน ว่าไง แข้วเรามัน มันพันเราอยากเยินออกหน่อยหนึ่งหั้นนะ เราก็เลยไปดัดแล้วเทื่อหนึ่งแล้วมัน
อืม
มันออกบัดนี้ มันออกอันหนึ่งแล้วเพิ่น เพิ่นจอดกาวบ่แน่นหั้นนะ
เอ้า แม่นหยังออกนะ
มัน
แข้วปลอมนะ
บ่ อันนี้เหล็กนี่แหละมันออก มันออกแล้วก็เลยให้เพิ่นเอาออกมันเบิดเลย แล้วก็บ่ได้ดัดเลย
อื มอือๆๆ
แล้วก็กำลังมาดัดหว่างหาเงินได้นี่
โอ
เงินดัด้กับเงินขายมัน
เงินขายมัน
โดย ขอเนาะ
ได้จัก ได้จักแสนขายมัน
ได้เจ็ดแสน เจ็ดแสนแล้วก็เจ็ดสิบพัน แล้วก็มีปลายอีกเจ็ดพัน บ่มีหลุดเลยเจ็ดเล้ย
<laughs> โอ มีแต่หลักเจ็ด
คือไปขายมื้อทำอิฐก็ได้ห้าแสนห้าสิบพันแล้วก็ห้าพันอีก
อืม ขายหัวลีบบ่เจ้าขายนี่
แม่น
โอ้โดยโดย
เพราะว่ามันมันเน่าเดะ
โลเท่าใดล่ะหัวลีบน่ะ
โลละพันสามหรือว่าพันสองนี่แหละ
อืม
ยังอีกสวนหนึ่งว่าเอาไว้ขายเดือนหก
อยู่ทางไหน
อยู่ทางพู้น
โอ
เช่าดินเพิ่น
้ บ่ได้เน่าบ่ตัวนั้น
บ่ มันเป็นดินสูงตัวนะ
อืม
อันนี้ก็บ่ได้ออกไปเบิ่งเลย ค่าปลูกแล้วนี่ ทางมันยาก
โดยโดย ทางยาก
เลยก็เลยให้อ้ายไลไปออกเบิ่งว่า
ไกลเติบบ่กับเรือนเจ้า
ไกลหั้นแหละ คันแม่นว่าทางเข้าก็ประมาณหนทางมาฮอดเรือนนี่แหละ
อืมอือๆ
หากทางมันยากกว่านี้อีก
อืม กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับไข่ คั่วไข่ให้น้องตุ๊กน้องติ๊กไปโรงเรียน
อืม เห็ดปวกบ่ออกบ่แถวนี้
บ่
อืม คือว่าเห็นเขาโพสต์ว่าเห็ดปวกออกว่ะ
ย้านเห็ดปวกจิกดอก มันฮอดเดือนเก้าแล้วเดะ
อืม มันแดดเนาะคืออยู่ถ้าว่าเห็ดปวกออกก็ได้
โดย
ร้อนก็ร้อน
แม่นเห็ดปวกออกก็มีก็ไปหาอยู่ดงนี่แหละ
อืม ใกล้ใกล้ริมบ้านนี่
โดย ก็ไปหาเห็ดนั่นแหละ
อืม
น้องมิกเป็นเทื่อทำอิฐกะ
เป็นหยังนะ
เป็นไข้หรือแบบเพิ่นเป็นปอดอะนะ เพิ่นยังขึ้นบ่แรงตอนนั้น
โอ
แต่ก็เป็นเทื่อที่สองตัวนี้
้ เอ้า ไผ ไผเป็นเทื่อที่สอง
น้องมิกหั้นแหละ ผู้เก่าหั้นแหละเป็น
อื
เป็นเทื่อทำอิฐก็ผู้เก่า
ม พาไปหาหมอ
แม่น พาไปหาหมอตอนนั้นอยู่เมืองใหม่ ก็เลยเพิ่นก็เอาใบสำมะโนครัวปู่ไป
อืม
เพิ่นก็บ่ได้เอาเงินนำ
โอ้ สำมะโนบ่อยากเสียเงินหลายปานใดเนาะ
โดย อันนี้เพิ่นบ่เอานำจักกีบเลย
อืม ก็ดีแหละ บ่ได้เสียค่าเบิดค่าหมอ
หากไปเทื่อที่สองเพิ่นว่าเครื่องมือเพิ่นบ่ครบ เพิ่นก็เลยว่า ให้เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าให้ไป ไปแขวงเด้อเพิ่นว่า ไปโรงหมอแขวง ก็เลยว่าบ่มีเงินหลายก็เลยเข้าโรงหมอกุมบัดนี้
อืม เป็นปอดอย่าให้น้องกินน้ำเด้อ กินน้ำเย็นค่ะ
โดย
เครื่องเย็นเย็นห้ามกินเด็ดขาด
มากับเพิ่นแข่งแดดหลายช่วงน่ะ ไปไสเพิ่นก็อยากไปนำหั้นนะ
อืม
บ่ให้ไปนำเพิ่นก็แอบ เพิ่นก็ไห้
ส่วนหลายก็หลายกินอั่นเครื่องเย็นหั้นแหละเด็กน้อยค่ะ
แม่น กับขนมหวานนี่แหละ
อืมแม่นแม่น ปอดขึ้น
เพิ่นบ่ได้กินข้าวประมาณสี่ห้ามื้อนี่แหละ
อากาศ
น้องมิกนะกินแต่นม
อืม
ฮากออกมามีก็นมกับ
แต่นม
กับขนม
ควรท้องบ่
แม่น เพิ่นควรท้องเพิ่น
อย่าให้น้องกินหลายขนมก็ เอาแบบเป็นช่วงซะ
บ่ ช่วงเพิ่นเป็นไข้หั้นนะ เพิ่นเลยอยากกินขนม
อ
ก็เลยืให้เพิ่นกินกับนม
ม
กินแต่นม ส่วนหลายบ่กินกับข้าว
อือๆๆ
กับฮากกับถ่ายเพิ่น เพราะว่าเพิ่นบ่มีข้าวเดะอยู่ท้องเพิ่น มีแต่น้ำ
อืม ส่วนหลายกินนมก็สิ สิอืดเดะ
แม่น อืด ท้อง ท้องเพิ่นลงเพิ่นก็มีแรงเดะ
อืม
ตอนนั้นท้องเพิ่นแบบท้องเพิ่นตึงหั้นนะ ท้องเพิ่นไข่
อืม น้องไดก็เฮ็ดนำกันกับช่างเพิ่น
ช่วยช่างหั้นแหละ
ช่วยเพิ่นซื้อบ่
โดย
อืม หรือว่าเพิ่นลดค่าใช้จ่ายลง
บ่ ช่วยเพิ่นเพิ่นอยากให้ห้องน้ำแล้วไวเพิ่นว่า
อืม โอ
ก็เลยช่วยช่าง
้ก็ดีแหละอืม ไปทางใดแหละน้องน่ะ เอิ้นมาแล้วแม นอนบ่
ผู้ ผู้ใด
เอ้า น้องน้อยเตื้อน่ะ
อยู่นำพ่อเพิ่นพู้น
เอ้า คือว่า อั่น น้องไดออกข้างนอกเลย
บ่ เพิ่นออกไปเอาชวนหั้นน่ะ
อืม ออกอาส่วนแหละน้องน้อยอยู่ไสอยู่ในนี่
บ่ เพิ่นอยู่บ้านเลา
เอ้า
อยู่นำพ่อจ้อย
ซั้นบ่ โอ๊ย ถามแล้วถามอีกเนาะ อ้าว น้องบ่ได้อยู่นี่
บ่
อันแนวเอื้อยถามอยู่ว่าอยู่ไสคือ อั่น น้องไดไปเวียกแล้วคือว่าปะน้องไว้หวา นึกว่านอนว่าหยังซั้นดอก
อย่าเว้าหลาย นอนไห้สองคืนแล้วคิดฮอด <laughs>
เจ้าหั้นใด อ้าว เอื้อยมาเว้ามื้อนั้นเนาะ
เอ้า รู้แบบ อยู่หว่างใดก็คือว่าเห็นอยู่หว่างเพิ่นนั่งหั้นน่ะ อันนี้ช่างมาเลย
เดี๋ยวเจ้าคนเคยมาเอาให้เนาะ
อ้ายช่างมาแล้ว
อ้า อันนั้นบ่ช่างนะ ช่างเฮ็ดห้องน้ำติ สบายดีเด้อช่างเด้อ โดย ป๊าดโธ่ ผู้พี่น้อง ผู้เพิ่นก็มากลางแดดบ่ใส่หยังเลย <laughs>
เห็นบ่เขาอ้ายไลลุง
เออ ยังน้อยยังหนุ่มอยู่ซะ ช่างก็ได้ งามอยู่ดอกห้องน้ำก็ <laughs> มันเที่ยงอยู่ <laughs> โอ้ น้องน้อยเจ้านี่ อั่น พ่อมาเอาบ่
บ่ ออกจากโรงหมอแล้วพากันเมือบ้านเลาเลย
เอ้า เจ้าคือให้เมือซะ
เพราะว่าเพิ่นบ่กินข้าวหั้นนะ ก็เลยเพิ่นเมือพักนำพ่อเพิ่นก่อน
อืม
แล้วก็พากันเมือไปหมอเบิ่งแล้วก็พากันเฮ็ดตัด ตัดอิหยังเกาะเพิ่นเอิ้นน่ะ ตัดรูปแบบตัวแม่เพิ่น แม่เพิ่นจ้ะ แม่คน
แม่เจ้าบ่
บ่ แม่คนที่ส่งมาเกิดหั้นนะ
แม่กำเนิด
แม่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่ขึ้นเมือ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเอามาส่งแล้วก็ยังบ่ได้ต้อนรับหยังเอาเพิ่นหั้นนะ ยังบ่ได้ฆ่าไก่ฆ่าหยังรับเอาเพิ่นนะน้องมิก
ก็เฮ็ด อั่น หุ่นหรือว่าเครื่องแก้ให้
แม่น ก็เลยเฮ็ดให้
อืม
เฮ็ดให้มื้อวานนี้แหละ แล้วก็พากันมาแต่มื้อวานนี้ น้องมิกก็อยู่พู้น
ได้สองสามมื้อแล้ว
เฮ็ดมื้อวานนี้
อืม เฮ็ดเมื่อวานนี้
ก็เลยพากันมาตั้งแต่มื้อวานนี้ แล้วก็มามื้อวานนี้ก็ลุกไปทางใดก็บ่ได้ เมื่อย
อืม
ขนาดอ้ายไลปลุกลุกกินข้าวก็ยังว่า อ้ายไลว่า เอ้า ลุกมากินข้าวแล้วก็นอนต่อว่ะ บ่รู้เมื่อซ้ำตัวเองลุกมากินข้าว
ไกลเติบเดะเผื่อฮอดพู้นก็เนาะ
แม่น ตนอิโตนน้องเฮ้ย แดดก็แดด อิหยังก็บ่ได้เตรียมมา
อืม
บ่คือ
บ่เอาผ้าเอาแพรปกหัวน้องแหน่
บ่ได้เอาเลยแบบฟ้าวหั้นนะ คือไปช่วงหนึ่งนั้นก็
อืม
ตอน ตอนเพิ่นเป็นตอนนั้นน่ะ สิบ สิบโมงกลางคืน พากันไปแต่สิบโมงกลางคืน
อืม น้องเป็นแล้วก็โทรหาพ่อเลยบ่
น้องน่ะ
โทร
มื้อ มื้อตอนเพิ่นเป็นทำอิฐน่ะบ่ได้โทร ตอนเอาไปโรงหมอแล้ว ตอนเพิ่นมาแล้วจั่งโทรหาพ่อ
โอ
ไป้มื้อนั้นน่ะตนบ่ได้ใส่ฮอดเกิบ ใส่โส้งกีฬา
ยังพาวนำน้อง
ฟ้าว
อืม สั่นเดะเนาะ บ่เคยเห็นบ่
เทิงไห้เทิงหยังบ่เคยเห็น
โอ้ เคยเห็นน้องเป็น
เทิงไห้เทิงร้อง ย้านน้อง พากันมื้อทำอิฐก็ มื้อเทื่อที่สองก็คิดว่าสิบ่ได้เพิ่นพู้นใด
อื
คิดไปทางทางมันบ่แม่นพู้น
ม
เพราะว่าเพิ่นเหลืองแรง ตนโตเพิ่นก็เย็นเย็น
ซีด
ซีดเบิด ในศพเพิ่นก็จนบ่มีฮอดเลือด
ทั้งฮากบ่ ทั้งฮากทั้ง ทะ ถ่ายหนัก
ทำอิฐน่ะเพิ่นปวดถ่าย ทางพี่อ้ายเพิ่นเล่าให้ฟังหั้นนะ ทางมื้อนั้นก็น้องก็บ่ได้อยู่
อ้าว ไปไสเจ้า
ออกร้าน ออกข้างนอก
อืม เป็นกะทันหัน
แม่น เป็นกะทันหัน ตอน ตอนน้องออกน่ะก็เพิ่นก็ปกติเดะ เพิ่นก็เว้า เพิ่นก็อันนั้นอยู่ เพิ่นก็แอ่นกับพ่อเพิ่นอยู่หั้นนะ
อืม
แล้วผัดมาผัดไปเฮ้ยว่าพาลูกไปโรงหมอว่ะ อันนี้ก็ตนตกใจ ไปอุ้มเอาเพิ่น
อืม
เพิ่นก็แหลวคือผักนึ่งนี่แหละ
โย เด็กน้อยมันเมื่อยเดะล่ะ
แม่น เพิ่นเมื่อยแล้วแบบ โอ้ย ว่าจนไห้นำมื้อนั้นก็
อืม
พากันเอาไปโรงหมอแล้วว่า เพิ่นว่าเครื่องมือบ่ครบ ก็เลย โอ้ยว่ะ
หมออยู่ไสเครื่องมือบ่ครบ
ในเมือง
อยู่โรงหมอเมืองเรานี่
หมอในเมืองนี่ แม่น
อืม
ก็เลยไปพู้นเลย
เครื่องกวดบ่ครบบ่
แม่น
อืม
ก็เลยไป พากันไปฮอดบ้านกอไผ่ บ้านกอไผ่น้ำมันรถผัดเบิด
อยู่ไสบ้านกอไผ่ เอื้อยคือบ่รู้
เอ้า อยู่หว่าง พะ พะงา นาเขียนไปหน่อยหนึ่งหั้นเดะ
อืมอือ
ทางเข้าบ้านโนนน่ะ
ๆ ๆ
ก็ฮอดปั๊มน่ะ พอดีน้ำมันรถเบิด ก็เลย อ้ายไลก็จอดอยู่นั่น ก็เลยเห็นบ่าวแสน บ่าวแสนก็เอาเงินให้แสนหนึ่ง
อืม
จั่งพากันไปฮอดเซโนกะ
แล้วสิเดินทางไปต่อ
แม่น
อืม
มื้อนั้นพากันไปจนลืมฮอดเงิน
ป๊าฟ้าวแรง
เงินเอา แม่น เงินเอาไว้ในพื้น พื้นหมอนหั้นนะ นี่ก็เลยพากัน
ได้ปิดประตอกประตูอยู่ล่ะว่าไปก็
ตำอิฐไปโรงหมอเมืองนี่บ่ได้ปิดฮอดผักกะตู
ป๊าดโต
ไปเลย น้องตุ๊กน้องติ๊กก็บ่ได้บอกเลย
อยู่นี่
น้องตุ๊กน้องติ๊กน่ะไปโรงเรียน ตอนเพิ่นเป็นน่ะประมาณสิ้บเอ็ดโมงนี่แหละ
โอ
สิบโมงเพิ่นเป็นน่ะ เลยไปพู้น
อื
ก็เลยเอาไปพู้น แล้วก็นี่ก็ให้
ม
ให้ปู่กับอาวบอกว่า บอกตุ๊กติ๊กแหน่เด้อว่าพาน้องไปโรงหมอ บ่ต้องบอกเด้อว่าน้องเป็นแรงหั้นนะ
อืม อย่าเขาตกใจ
แม่น ย้านเพิ่นไห้ คือน้องเป็นตอนนั้นก็พากันไห้
อืม
ไห้กอดกัน
อืม <chuckles> ให้กอดกัน เป็นคนส่ำกันเนาะ
แม่น น้องเรา
อืม
น้องเราอยู่หั้นแหละ
อืม กะว่าเซาแล้วก็สิไปเอาน้องแม่นบ่
โดย กะเพิ่นไคแหน่พู้นแหล้วจั่งสิไปเอาเพิ่นบัดนี้
อืมให้ได้ปะไว้นำพ่อนี่คือว่าแนวใดแบบอันเป็นนี่เป็นหั้นได้สะดวกสำบายไปบ่หรือว่าแนวใด
แม่น มันใกล้โรงหมอแหน่
อืมอือๆเจ้าเพื่อลงไปอีกเนาะไกลเติบก็ดีแล้วเจ้าคิดแบบนั้นก็ได้
แม่น ย้านเพิ่นเป็นกลางค่ำกลางคืนคือเก่าหั้นนะ
อืม
เพื่อสิไปวิดนี้ก็ป๊าดโต
ไปล่ะไปเบิ่งอันทางช่างเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำห้องในพ่อพี่น้องเอ้ยอืมไปฮอดไสแล้วเนาะก็คุยกันหึงพอสมควร
ว่าสิเอาน้ำอยู่นี่แหละว่าเฮ็ดห้องน้ำก็ว่า
อืมน้ำนี่นี่
โดย น้ำหนทางนี่แหละ
โอ้อันน้ำหนทางนี่เอ้อสิเป็นหยังล่ะมันก็หลายอยู่เนาะ
โดย แม่น ตักให้มันเพิ่นบุกโลดว่ะ
โอ้ปลาเจ้าก็คือสิใหญ่เติบแล้วบ่
ตัวใหญ่ตัวบ่ เพราะว่าน้ำเพิ่นก็ดำแรงเดะ
อืมบ่ได้เปลี่ยนบ่
บ่ ยัง
จะเรียนสูตรมาแต่ไสอันนี้นะ
อืม
ฮะ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าให้เลี้ยงปลาเพิ่นว่าก็เลยเลี้ยง
แนะนำมา โอ้น้ำมันดำเนาะ
น้ำดำบัดนี้ เพราะว่าเราเอาปวกเกลือแล้วน้ำดำ
มันบ่ตายบ่ล่ะ
บ่ ปลา ปลานี่เพิ่นมักน้ำเปื้อน
อืมอือๆ
ปลาดุกเดะ
ปลาลูกบ่
แม่น ปลานิลแหละ น้ำเปื้อนน่ะบ่ได้ตาย
โอ
คือ
้
คือไปอยู่ว่างนั่นแหละ ปลาเพิ่น ปลาเพิ่นลงมาแต่หนองเพิ่นนะ ปลานิล ก็เลยเก็บมาใส่นี่นะ น้ำเปื้อนเพิ่นตายเบิด
อืมอันนี้ปลาลูกพันธุ์อันนี้เนาะ
ปลาดุกเพิ่นมักน้ำเปื้อน
เออโดยโดยเบิ่งทางห้องน้ำน้องเตก็โอ้ยเด็กน้อยปลูกลิ้นหัวบัวเน่าทิ่มซื่อเด้ล่ะเอ้ย
นั่นแหละเขาเจ้าขายบ้างฮะ
<laughs> ขายเครื่องดินบ่อ่าสบายดีเด้อล่ะเด้อโดยสบายดีอ้าเฮ็ดกลางแดดเลยนี่เนาะ
คือบ่เอาแนวมาตั้ง
อืมคือบ่หาแนวมาขังอันนี้
สลับห่มอยู่เนาะ
โอ้
เพิ่นก็ว่าสูงร้อยแล้ว
ก็ยังใครอยู่มันลมเนาะมันมีลมอยู่เด้ถ้าว่าแดดบ่มีลมนี่โอ้ยอันตรายได้ร้อนแรงอะผสมได้คือจั่งใดอันนี้ก่อบ่
เลย
อืม
คือบ่เก็บเอาหยัง
ก่อเรียบร้อยก็คือสิจบเนาะแล้วก็เฮ็ดอ่าตั้งหัวส้วมเฮ็ดสองห้องบ่ล่ะ
เลย
แม่น สองห้อง
อืมห้องอาบกับห้องอันถ่าย
บล็อกเองบ่ได้ว่าซั่น
เคียงแดดเท่าล่ะอยู่ห่มแมน้องอัน
คนมีอีกเนาะ
แต่
เออบอกใหญ่บอกน้อยบ่ แม่นเลย เอาตัวนี้ก่อนก็ได้เอาตัวนี้ก่อนก็ได้เอามาลูก
อืม
เดี๋ยวไปคนช่วย
โอ้ขังไก่ไว้บ่นะ
แม่น
อืมจุไผนึ่งข้าวอยู่นี่ติ
โดย
โอ้บ่ได้เดอะดังถ่านบ่ล่ะ
บ่
ใส่พื้นเอาโลด
โดย ถ่านมันแพง
อืมโดยโดยถ่านแพงสอบเท่าไรอันถ่านอยู่บ้านเจ้านี่
บ่แม่นซาวสองแล้วบ่
โอ้สองถือว่าหนักอยู่เดะเนาะ
โดย แต่กี้สอบสิบพัน
โอ้โดยโดยโดยตะกี้สอบสิบพัน น้องบ่ได้ใส่หมวกใส่หยังเลยพู้นเฮ็ดอย่างเดียว
เอ้า
อ้าว <laughs> แม่นหยังเด้บัดไก่สิโดดออก <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาอันนั้นอ่าอีกบ่นานก็คงสิแล้วเนาะน้องเตเนาะ
โดย
ซื้อขนมมาต้อนมาฝากบัดน้องดาบัดบ่อยู่ซ้ำบัดนี้น่ะ
โดย
เพิ่นมักแบบขนมอันนั้นเพิ่นพี่น้องก็มีแบบอืมใส่แบบอิหยังบ่ฮู้แม่ค้าเพิ่นเก็บให้เนาะ
อืม
อ่ะจั่งใดก็ไว้ให้น้องกินซะเนาะ
โดย ขอบใจเด้อ
อืมมีหยังมาฝากเอกก็ได้
อืม
มานำสาวบุญเพิ่นเนาะ
โดย
คือว่าสาวบุญเพิ่นนี่ผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาให้เบิ่งห้องน้ำห้องในช่วยบ่ล่ะ
โดย
โอ้โดยโดยก็ถือว่าแบบอันเพิ่นรู้จักกับสาวบุญเพิ่น
โดย
อืมเพิ่นให้มาเบิ่งว่าเออฮอดไสแล้วเนาะ
โดย
งามขี้ร้ายแบบใดเนาะ <laughs> ย้านทางเจ้าบ่รู้หยังอืม
หากฝนตก หากฝนตกก็เลยเพิ่นก็บ่ได้มีเวลาเฮ็ดนะ
โอ
เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกทางนี้นะ
้
ทางบ้านเดะซะตกบ่
บ่เลยล่ะ
ทางนี้น่ะตก
มีแต่เสียงลมอู้ๆคือฝนสิตกแหละแต่ว่าบ่ได้ตก
สังกะสีโลซิ่งมื้อช่วง มื้อช่วง ช่วงลมหั้นแหละ เป็นตาย้านอยู่ใด
โอ้
หรือแบบมันดังเป็นชั้นกันเลยนะ
เออๆ อืมย้านมันเปิดไปอีกมันเคยเปิดเนาะ
โดย คิดย้าน
อืมแม่นๆระวังเด้นี่ระวังก็บ่เป็นระวังนี่คือว่าแหล้วบัดมันมาเนาะ
บ่มีกกไม้เลย
อืมบ่มีกกไม้บัง
เด้ปลูกกกบักม่วงแถวนี้แหละเด้
อืมมันบ่บวมน้ำอีกบ่จะปลูกแถวนี้
บ่ บ่บวมบักนาวบักอันนี้เพิ่นว่า
เอ
เพิ่นว่ามันบ่บวมน้ำ
อ จะสิปลูกอันต้นไม้เลยบัดนี้
โดย สิปลูกกกไม้
โอ้ก็ดีแหละเนาะดินเจ้าก็กว้างอยู่ก็ดีก็ดีปลูกไว้เพื่อลูกเพื่อหลานต่อไปอีกก็ได้กินหมากแหละเอากิ่งมันมาละมาปลูก
บ่ ไปซื้อเอาเลย
อืม
ทางแม่ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาทางบ่าวลาว
โอ้แต่เจ้าไปซื้อเอาเอง
บ่าวลาวอัน บ่ บ่าวลาวพาไปซื้อเอา
อืมโดยโดยอ่ะวันนี้ก็เอื้อยก็มาเยี่ยมมายามเนาะก็สิได้อำลาพาจากได้รับมีโอกาสเข้ามาใหม่เนาะ
โดย โดย
โดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สบายด
โดย สบายดี
ี โดยมาลาทางน้องเพิ่นเพิ่นพี่น้องลาทางสาวก่อนเนาะโดยฉันเอื้อยก็น้องได้เด้อโดยอ่ะกลับก่อนละสบายดีสบายดีเด้อทางนี้เด้อโดยสบายดี <laughs> โอเคพ่อแม่พี่น้องทางสาวน้องก็มาเยี่ยมมายามเนาะเป็นหมู่เป็นครูมากับสาวบุญเพิ่นพ่อพี่น้องก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาให้เบิ่งห้องน้ำห้องในเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยก็ตามมาลิ้นมาหัวนำน้องแน่เนาะมาเยี่ยมมายามพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดได้สิ่งได้อย่างพวกอาชีพของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องถ้าว่าถึงอกถึงใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะโดยจังใดก็อย่าข้ามโฆษณาของสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณทุกๆท่านพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี